หลอกทหารมาปฏิวัติ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แผนการลวงของพระยาทรงสุรเดช ภาพ สี่ทหารเสือ จากซ้าย พระยาทรงสุรเดช พันโทพระประสาทพิทยายุทธ พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา และพันเอกพระยาฤทธิอาคเนย์ นี่ เวลานี้เกิดกบฏกลางเมืองขึ้นแล้ว ผู้บังคับกองรักษาการยังไม่รู้อีกหรือ มัวเอาแต่หลับนอนอยู่ได้ เอารถเกราะรถรบทหารออกช่วยเดี๋ยวนี้ วาทะของพระยาทรงสุรเดชแซงพูดดุดันกับผู้บังคับกองรักษาการ กรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์เมื่อเวลาราวห้านาฬิกา ในเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วันเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง การปฏิวัติของคณะราษฎรมีข้อจำกัดอยู่ที่กำลังทหาร เนื่องจากนายทหารผู้ก่อการส่วนใหญ่ไม่มีอำนาจสั่งการหรือเรียกรวมพลทหารได้ เมื่อไม่มีอำนาจนั้นก็ไม่มีกำลังทหารไม่มีอาวุธและไม่อาจจะปฏิวัติให้สำเร็จได้ ดังนั้นพระยาทรงสุรเดชหนึ่งในสี่ทหารเสือคณะราษฎรจึงวางแผนการลวง หลอกทหารมาเข้าร่วมปฏิวัติอย่างงุนงง วางแผนก่อการ นายทหารสี่คนสำคัญของคณะราษฎรหรือสี่ทหารเสือ อันประกอบไปด้วยพระยาทรงสุรเดช พระยาพหลพลพยุหเสนา พระประสาทพิทยายุทธ และพระยาฤทธิอัคเนย์ไม่มีใครกุมทหารไว้ในกำมือเลยเว้นเพียงแต่พระยาฤทธิคนเดียวเท่านั้นที่มีอำนาจสั่งการทหารในบังคับบัญชา แต่ก็มีเพียงสองกองพัน รวมสี่กองร้อย เฉพาะในสังกัดกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์เท่านั้น ขณะที่พระยาทรงเป็นแต่เพียงอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิชาการทหารในโรงเรียนนายร้อย แม้นักเรียนนายร้อยจะร่วมกับคณะราษฎร แต่ก็ไม่มีอาวุธใช้ก่อการใดได้ พระยาพหลโยธินเป็นแต่เพียงรองจเรทหารปืนใหญ่ แม้มีตำแหน่งสูงกว่าคนอื่นๆ แต่ก็ไม่มีอำนาจสั่งการทหารโดยตรง ส่วนพระประสาทเป็นแต่เพียงผู้อำนวยการโรงเรียนเสนาธิการทหารบก ในการประชุมของคณะราษฎรคราวหนึ่ง เพื่อปรึกษาหารือถึงแผนการปฏิวัติ ที่ประชุมมีมติให้พระยาทรงเป็นผู้วางแผนการปฏิวัติต่อมาพระยาทรงเสนอแผนการที่มีแนวคิดที่จะใช้การปฏิวัติแบบจู่โจมฉับพลัน โดยทันทีที่การปฏิวัติเริ่มต้นขึ้น จะบุกพระราชวังเชิญรัชกาลที่เจ็ดมาอยู่ในการควบคุมของฝ่ายปฏิวัติ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นองค์ประกันความปลอดภัยของฝ่ายผู้ก่อการ โดยใช้หน่วยทหารกล้าตายบุกประชิดถึงห้องพระบรรทม แล้วว่าจะให้ทรงลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว แต่พระยาฤทธิคัดค้านแผนการนี้หัวชนฝาเพราะคิดว่าจะทำให้เกิดเหตุการณ์นองเลือด พระยาฤทธิมีความเห็นว่าแผนการนี้มีจุดอ่อนโดยในช่วงเวลาที่บุกพระราชวังนั้น จะต้องปะทะกับทหารรักษาพระองค์ ทำให้ต้องเสียเวลาไปมากเปิดช่องให้ทหารหัวเมืองมีเวลาบุกเข้ามายังกรุงเทพมหานคร และเมื่อถึงเวลานั้นคณะราษฎรต้องเผชิญกับศึกใหญ่ประกอบกับมีกำลังทหารน้อยกว่าอยู่ด้วยแล้ว อาจทำให้เกิดการสู้รบนองเลือดขึ้น พระยาฤทธิเสนอว่าการปฏิวัติต้องลงมือในช่วงที่รัชกาลที่เจ็ดมิได้ประทับอยู่ในกรุงเทพมหานครนั่นคือช่วงเสด็จแปรพระราชฐานไปยังพระราชวังไกลกังวลในช่วงฤดูร้อน ข้อเสนอของพระยาฤทธิไม่มีผู้ใดเห็นด้วยเลยถึงกับปะทะคารมกับพระยาทรงอย่างหนัก ถ้าไม่ตกลงตามนี้ก็เลิกกัน พระยาฤทธิกล่าวตัดบทแต่ก็ให้คำมั่นว่าจะไม่นำเรื่องที่ประชุมปรึกษาเรื่องปฏิวัตินี้ไปบอกให้ผู้อื่นรับรู้ แต่ได้พูดเชิงข่มขู่ว่า ถ้าขืนลงมือกันในขณะที่พระเจ้าอยู่หัวอยู่ ในกรุงเทพมหานคร ก็อาจต้องมีการต่อสู้กันในฐานที่ข้าพเจ้าเป็นนายทหารรักษาพระองค์ ซึ่งต้องปฏิบัติตามหน้าที่ แต่เมื่อหลวงประดิษฐ์มนูธรรม ปรีดีพนมยงค์ได้เข้ามาถึงที่ประชุมภายหลังคนอื่นๆนั้นกลับเห็นด้วยกับแนวคิดของพระยาฤทธิ และสนับสนุนอย่างแข็งขันแผนการของพระยาทรงจึงถูกระงับไปชั่วคราวที่ประชุมจึงได้ให้พระยาทรงกลับไปวางแผนการใหม่ เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความเคลือบแคลงใจต่อตัวพระยาฤทธิ ว่าอาจแปรพักตร์ไปเข้ากับฝ่ายเจ้า พระยาพหลโยธินและพระยาทรงจึงมิใคร่เชิญพระยาฤทธิมาร่วมประชุมวางแผนการอีกและได้ตกลงกันว่าหากถึงใกล้กำหนดเวลาการปฏิวัติจึงค่อยแจ้งให้ทราบ ต่อมาคณะราษฎรจัดประชุมกันอีกครั้งทว่ายังไม่เห็นชอบกับแผนการของพระยาทรง แต่ได้วางหลักการไว้คือจะต้องไม่เสียเลือดเสียเนื้อและจะต้องไม่กระทบกระเทือนพระเกียรติยศของรัชกาลที่เจ็ด การประชุมครั้งถัดมาพระยาทรงจึงเสนอแผนการปฏิวัติถึงสามแผนการที่ประชุมได้เลือกแผนการที่สามสรุปได้ว่าจะนำกำลังทหารออกมาด้วยแผนการลวงว่า เกิดกบฏในกรุงเทพมหานครแล้วให้ไปรวมกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า จากนั้นจะได้อ่านประกาศเปลี่ยนแปลงการปกครอง และดำเนินการขั้นอื่นต่อไปโดยตกลงเลือกเอาวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นวันปฏิวัติ แต่ด้วยสถานการณ์ไม่อำนวยต้องคอยสืบข่าวจากฝ่ายเจ้าจนขยับเลื่อนไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน อย่างไรก็ตามแผนการลวงว่าจะมีกบฏไม่ใช่แผนการเดียวที่พระยาทรงคิดไว้ ภาพ หมายเลขหนึ่งนาวาเอกชลิตกุลกำธร หมายเลขสองนาวาตรีหลวงสินสงครามชัย และหมายเลขสามนาวาตรีหลวงสุพัชลาไสยถ่ายภาพร่วมกับกลุ่มทหารเรือที่ร่วมทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทหารและอาวุธ รายละเอียดการปฏิบัติการในการปฏิวัตินั้น มีเพียงพระยาทรงสุรเดชและพระประสาทเท่านั้นที่ทราบรายละเอียดทั้งหมด โดยพระยาทรงเกรงว่าหากชี้แจงรายละเอียดแก่นายทหารฝ่ายผู้ก่อการทุกคนอาจทำให้ แผนแตก การปฏิวัติจะไม่สำเร็จ ดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วว่าคณะราษฎรไม่มีกำลังทหารและอาวุธอยู่ในกำมือ พระยาทรงและพระประสาทจึงมุ่งจะใช้อาวุธจากกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์เป็นสำคัญเพราะอาวุธของทหารกรมนี้มีอานุภาพกว่าเหล่าทหารบกด้วยกัน เช่นรถยนต์หุ้มเกราะและรถถังการ์เด้นลอยซึ่งเป็นอาวุธของกองทัพที่ทันสมัยที่สุดในยุคสมัยนั้น โดยมีเกราะหุ้มตลอดคันมีตีนตะขาบหมุนรอบตัวสามารถบุกเข้าไปได้ทุกที่มีปืนกลติดประจำการเวลาวิ่งส่งเสียงข่มขวัญฝ่ายตรงข้าม เหมาะกับการใช้ปราบจลาจลต่อสู้ประจันบาน ในกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ยังมีคลังกระสุนหรือคลังแสงซึ่งเป็นอีกเป้าหมายสำคัญโดยผู้ที่จะปฏิบัติการยึดคลังแสงคือ พระยาพหลโยธินซึ่งต้องกวาดเอาอาวุธยุทโธปกรณ์มาให้หมดสิ้น ไม่เหลือหลอ เมื่อวางแผนหาอาวุธมาได้แล้วต่อไปก็ต้องหาทหารมาอยู่ในกำมือ ซึ่งไม่ใช่ทหารของใครที่ไหน คือทหารของพระยาฤทธินั่นเอง โดยไม่กี่วันก่อนการปฏิวัติพระยาทรงและพระยาประสาทเดินทางไปยังบ้านของพระยาฤทธิ แจ้งแผนการปฏิวัติให้ทราบพระยาฤทธิในฐานะผู้บังคับการกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์จึงตอบตกลงเข้าร่วมการปฏิวัติซึ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับคณะราษฎรแล้วว่าจะมีทหารปืนใหญ่ทั้งกรมมาเป็นกำลังสำคัญ ทหารหัวเมือง คณะราษฎรทราบดีว่ากำลังทหารฝ่ายตอนมีน้อยกว่าฝ่ายรัฐบาลมาก มีความกังวลเกี่ยวกับกำลังทหารจากหัวเมือง แต่เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าการปฏิวัติจะกระทำอย่างฉับพลัน กว่าข่าวการปฏิวัติจะไปถึงรัฐบาลหรือทหารหัวเมือง คณะราษฎรก็จะมีเวลาเตรียมตัวป้องกันได้ทันท่วงที ซ้ำทหารหัวเมืองต้องรอคำสั่งถึงจะเคลื่อนกำลังออกมาได้ จึงอาจไม่สามารถดำเนินการได้สะดวกมากนัก ประกอบกับเป็นช่วงต้นปี ปีใหม่เดือนเมษายน ทหารเกณฑ์มาใหม่ยังไม่มีความเชี่ยวชาญการทหารมาก ทหารเก่าก็กำลังปล่อยให้ลาพักผ่อน แต่สิ่งสำคัญที่สุดคืออาวุธที่ทันสมัยล้วนแต่อยู่ในกรุงเทพมหานคร ดังนั้นพระยาทรงจึงนอนใจวางใจไม่เอาใจใส่หรือวิตกกังวลเรื่องทหารหัวเมืองเลย การประชุมครั้งสุดท้าย การที่พระยาทรงสุรเดชไม่บอกแผนการปฏิวัติโดยละเอียด เพียงแต่มอบหมายหน้าที่รวมถึงกำหนดสถานที่นัดหมายและเวลาให้แต่คนละคนปฏิบัติการในส่วนต่างๆนั้นทำให้ผู้ก่อการบางคนเกิดความกังวลว่า การปฏิวัติจะไม่สำเร็จและมีคำถามด้วยความกังวลใจถึงพระยาทรง เช่นขณะนี้มีกำลังทหารอยู่เท่าใด เป็นทหารกรมใดบ้าง กำลังทหารพร้อมแล้วหรือยัง พระยาทรงได้ตอบตามความจริงว่า เวลานี้ยังไม่มีอะไรเลยนอกจากพวกเราที่มาประชุมและเห็นเห็นกันอยู่ไม่เกิน ยี่สิบ คนกับกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งแต่ในวันที่ ยี่สิบสี่ เราจะได้เห็นทหารกรุงเทพมหานครทั้งหมดเวลา ห้านาฬิกา เราจะมีกำลังพร้อมและลงมือได้ ผู้ก่อการคนหนึ่งในที่ประชุมถึงกับจะถอนตัว กล่าวว่าไม่มีทางที่ผู้ก่อการจะกระทำสำเร็จได้เลย เพราะไม่เห็นมีอะไรเป็นกำลังที่ทำให้อุ่นใจได้ว่าจะกระทำการปฏิวัติสำเร็จ แผนการลวง นอกจากแผนการลวงว่าเกิดกบฏขึ้นในกรุงเทพมหานคร แล้ว ซึ่งจะทำในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระยาทรงเริ่มแผนการลวงอีกหนึ่งแผนโดยทำหนังสือถึงพระยาพหลโยธินรองจเรทหารบกและพระเหี้ยมใจหาญผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อยใจความว่าจะทำการฝึกครั้งสำคัญคือฝึกยุทธวิธีทหารราบต่อสู้รถถังณลานพระบรมรูปทรงม้าในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนโดยจะใช้นักเรียนนายร้อยทำหน้าที่ทหารราบและขอกำลังจากกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์มาใช้ในการฝึกด้วย พระยาพหลโยธินซึ่งรู้กันอยู่แล้วก็อนุมัติและจัดการส่งหนังสือซึ่งได้อ้างคำสั่งของพระยาศรีสิทธิสงคราม ดินท่าราบ เสนาธิการกองทัพที่หนึ่งและรักษาราชการแม่ทัพภาคที่หนึ่งโดยแจ้งไปยังกองพันทหารต่างๆในกรุงเทพมหานครให้แต่ละกองพันส่งนายทหารมาเป็นตัวแทนชมการฝึกครั้งนี้โดยทั่วกัน และเนื่องด้วยเป็นครั้งแรกของประเทศที่จะมีการฝึกยุทธวิธีทหารราบต่อสู้รถถัง อันเป็นอาวุธสมัยใหม่ประกอบกับชื่อเสียงและเกียรติคุณของพระยาทรง ที่นายทหารต่างรู้จักกันดีทำให้แต่ละกองพันสนใจการฝึกครั้งนี้ ผู้บังคับกองพันบางคนถึงกับตั้งใจจะไปชมการฝึกด้วยตนเองทีเดียว นี่คือความสำเร็จขั้นแรกของแผนการลวงของพระยาทรง เพื่อรวมกำลังทหารมาปฏิวัติ บ่ายของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระยาทรงมอบหมายให้หลวงรณสิทธิพิชัย เจือการจอนินทุ นายทหารคนสนิทไปโรงเรียนนายร้อยเขียนกระดานดำประกาศว่าในวันพรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เวลา หกนาฬิกา ให้ครูอาจารย์ไปพร้อมกันที่ลานพระบรมรูปทรงม้า เพื่อทำการฝึกซ้อมรบ แม้อาจารย์บางคนได้กลับบ้านไปแล้ว หลวงรอนะถึงกับต้องเที่ยวตระเวนไปแจ้งถึงบ้านด้วยตนเองและยังสั่งให้หลวงรอนะไปแจ้งต่อพระเหี้ยมใจหาญว่าให้นำนักเรียนนายร้อยทั้งหมดพร้อมอาวุธปืนบรรจุกระสุนไปฝึกซ้อมรบณวันและเวลาดังกล่าว ตลอดวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พระยาทรงกับพระประสาทตระเวนไปตามกองพันต่างๆเพื่อขอความร่วมมือให้ส่งทหารมาฝึกซ้อมรบที่ลานพระบรมรูป ผู้บังคับกองพันซึ่งรู้จักคุ้นเคยกับพระยาทรง ก็ตกปากรับคำโดยไม่ถามหรือสงสัยอะไรทั้งนี้พระยาทรงเลือกติดต่อกับนายทหารบางคนที่สนิทสนมเท่านั้น เพราะเกรงว่าฝ่ายรัฐบาลจะระแคะระคายการเคลื่อนไหวของพระยาทรง ภาพ ภาพเหตุการณ์วันเปลี่ยนแปลงการปกครองสยาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า ศรีกรุงฉบับที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสาม วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สรุปปฏิบัติการ หนึ่ง พระยาฤทธินำทหารกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์พร้อมด้วยอาวุธและสิ่งสำคัญคือรถยนต์สำหรับลากปืนใหญ่ออกเตรียมพร้อมไว้ในสนามฝึกในเวลา ห้านาฬิกา สอง ประยูร ภมรมนตรีเป็นหัวหน้าคณะเข้าทำการยึดกรมไปรษณีย์โทรเลขตัดสายโทรเลขโทรศัพท์ทั้งหมดในเวลา สี่นาฬิกา ผู้ร่วมมือปฏิบัติการมีหลวงโกวิทอภัยวงศ์ ควงอภัยวงศ์ ดอ รอเรือ ประจวบบุญนาคและหลวงนิเทศกลกิจและอื่นๆ สาม หลวงสินธุสงครามชัย สินกมลนาวิน นำกำลังทหารเรือทั้งหมดเท่าที่มี พร้อมอาวุธปืนและกระสุนไปยังลานพระบรมรูปทรงมา ในเวลา หกนาฬิกา และให้ทหารเรือจัดเรือรบเตรียมพร้อมคุมเชิงที่วังบางขุนพรหม คอยสกัดสมเด็จกรมพระนครสวรรค์วรพินิจและคอยช่วยเหลือผู้ก่อการหากมีการปะทะกันขึ้นในวัง สี่ พระเหี้ยมใจหาญผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อยนำนักเรียนนายร้อยทั้งหมดพร้อมอาวุธปืนเล็กยาว ไปยังลานพระบรมรูปทรงม้าในเวลา เก้านาฬิกา ห้า ฝ่ายพลเรือนและสมทบด้วยหน่วยทหารบางหน่วยแยกย้ายกันไปตามวังเจ้านายที่สำคัญและตามบ้านบุคคลสำคัญ ตั้งแต่ สี่นาฬิกาสี่สิบนาที เป็นต้นไป หก หลวงประดิษฐ์ถอเตรียมงานด้านออกแถลงการประกาศและร่างรัฐธรรมนูญ เจ็ด ผู้บังคับกองพันทหารเหล่าต่างๆในกรุงเทพมหานครจัดส่งผู้แทนหรือบางกองพันให้นำทหารไปด้วยเพื่อศึกษาการฝึกยุทธวิธีครั้งพิเศษของพระยาทรงที่ลานพระบรมรูปทรงม้าเวลา หกนาฬิกา แปด ผู้ก่อการสายทหารบกหน่วยต่างๆนำพรรคพวกในสายของตนไปพร้อมกันที่ตรงทางรถไฟตัดถนนประดิพันธ์ใกล้ๆบ้านพระยาทรงในเวลา ห้านาฬิกา โดยพระยาทรงจะสั่งการมอบหมายหน้าที่ของแต่ละคนให้เสร็จภายใน สิบห้า นาที เริ่มปฏิวัติ พระยาทรงหลวงทัศนัยนิยมศึก ทัศนัย มิตรภักดี กับเพื่อนนายทหารม้าชั้นร้อยโทและร้อยตรีอีกสามนายได้ไปถึงบ้านพระยาทรง เป็นพวกแรกเมื่อราวสี่นาฬิกา พระยาทรงให้นายทหารม้าทั้งสี่คนนี้ทำหน้าที่ควบคุมยานยนต์รบ คือให้เอารถเกราะและรถถังออกจากโรงรถให้หมด นายทหารคนอื่นก็ตามมาอย่างจุดนัดพบที่อยู่ห่างจากบ้านพระยาทรง ราว สองร้อย เมตร ทั้งพระประสาทพระยาพหลโยธินหลวงสฤษดิ์ยุทธศิลป์ เพียรพิริยโยธิน หลวงรอนะและอื่นๆ เมื่อใกล้จะถึงเวลา ห้านาฬิกา พระยาทรงก็ไปถึงจุดนัดหมาย ซึ่งขณะนั้นผู้ก่อการฝ่ายทหารบก ประมาณ ยี่สิบ คนรวมตัวกันอยู่ที่นั่นแล้วเช่น พระยาพหลโยธิน พระประสาท หลวงพิบูลสงคราม แปลกชิตสังคะ หลวงทัศนัย หลวงพรหมโยธี มังกรผลโยธิน ร้อยโทขุนปลดปรปักษ์ ปลดพานุสวัสดิ์ ร้อยโทขุนเรืองวีรยุทธ บุญเรืองหงวงศ์ ร้อยโทชัยประทีปเสน ร้อยตรีจำรูญจิตลักษณ์ หลวงสฤษดิ์ยุทธศิลป์ เพียรพิริยโยธิน
นอนก็นอนมืดขึ้น
หลวงชำนาญยุทธศิลป์ เชยรมยนันท์ หลวงสวัสดิ์รณรงค์
นอนก็นอน
สวัสดิ์ดารสวัสดิ์ หลวงรอณและอื่นๆ จากนั้นพระยาทรงสั่งการมอบหมายหน้าที่ของแต่ละคนทันที ซึ่งก่อนอื่นทั้งหมดจะต้องเดินทางไปกรมทหารม้ารักษาพระองค์ เข้ายึดรถเกราะและรถถังแล้วนำกำลังสมทบกับทหารกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ของพระยาฤทธิซึ่งอยู่ใกล้กันจากนั้นจะเคลื่อนขบวนไปยังลานพระบรมรูปทรงม้า โดยแต่ละคนมีหน้าที่คือพระยาพหลโยธินมีหน้าที่งัดคลังกระสุนร่วมกับหลวงสฤษดิ์ พระประสาทมีหน้าที่ควบคุมการเข้ายึดรถเกราะและรถถัง หลวงชำนาญหลวงสวัสดิ์และหลวงรอนั้นมีหน้าที่ขึ้นไปบนโรงนอนทหารของกรมทหารม้า หลวงพิบูลกับพรรคพวกมีหน้าที่คุมเชิงตามบ้านผู้บังคับการกรมทหารม้า ไม่ให้ออกมาขัดขวาง นายทหารคนอื่นคอยเตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือเมื่อจำเป็น ส่วนพระยาทรงนั้นเป็นผู้อำนวยการโดยทั่วไป บุกกรมทหารม้า เมื่อผู้ก่อการเดินทางมาถึงกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์เมื่อประมาณเวลาห้านาฬิกา พระยาพหลโยธินพระยาทรงและพระประสาทหาตัวผู้บังคับการกองรักษาการ แล้วพระยาทรงก็เริ่มแสดงบทบาทตามแผนที่วางไว้ แซงทำดุผู้บังคับการกองรักษาการว่า นี่ เวลานี้เกิดกบฏกลางเมืองขึ้นแล้ว ผู้บังคับกองรักษาการยังไม่รู้อีกหรือ มัวเอาแต่หลับนอนอยู่ได้ เอารถเกราะรถรบทหารออกช่วยเดี๋ยวนี้ ผู้บังคับการกองรักษาการผู้นั้นเป็นแต่นายทหารชั้นผู้น้อย จำต้องเชื่อฟังคำสั่งนายทหารชั้นผู้ใหญ่ตามวินัยทหาร ประกอบกับนายทหารผู้นี้เป็นลูกศิษย์ของพระยาทรง และพระประสาทด้วยแล้วดังนั้นเมื่อได้ฟังคำสั่งของอาจารย์จึงเชื่อโดยสนิท จากนั้นพระยาทรงออกคำสั่งให้ จัดการเป่าแตรสัญญาณเกิดเหตุเดี๋ยวนี้ แล้วไปปลุกนายทหารและสั่งให้มาประชุมที่หน้ากองบังคับการโดยเร็ว ขณะที่พระยาพหลโยธินกับพรรคพวกมุ่งตรงไปยังคลังแสง จัดแจงขนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างง่ายดาย ส่วนพระประสาทตรงไปยังโรงเก็บรถพร้อมด้วยหลวงทัศนัย และนายทหารม้าอีก สองถึงสาม คนจัดการเอารถออกจากโรงอย่างเร่งรีบ เสียงปลุกเสียงสั่งการดังไปทั่วกรม ทหารไม่ต้องล้างหน้าแต่งเครื่องแบบทันที หลวงรอนพร้อมพรรคพวกเมื่อเห็นทหารแตรลุกขึ้นเตรียมตัวจะเป่าแตรก็รีบชิงเข้าไปขึ้นไปบนโรงนอนทหาร ก็พอดีกับเสียงแตรเป่าปลุกได้ดังขึ้น
ได้ในกระเป๋าพอดี
หลวงรอนะจึงสั่งให้นายทหารอีกสามนายนั้นแยกย้ายกันสั่งการเร่งรัดให้ทหารรีบแต่งตัว
ได้ได้
การที่หลวงรอนะสามารถเข้าไปสั่งการแก่ทหารในกรมและทหารในกรมก็เชื่อฟังปฏิบัติตามนั้น เป็นเพราะหลวงรอนะเป็นนายทหารเสนาธิการมีสายที่อกเป็นที่สังเกตพวกทหารจึงเข้าใจว่าเป็นนายทหารเสนาธิการประจำกรมมาสั่งการ
หลวงรอน
ซึ่งมีอำนาจรับคำสั่งจากแม่ทัพ หรือผู้บัญชาการมาสั่งการตามกรมกองต่างๆได้ นี่ผู้บังคับบัญชาสั่งแล้วไม่ใช่หรือว่าให้ไปดูนักเรียนนายร้อยฝึกที่ลานพระรูปหลวงรอนะถามนายสิบเวรเป็นเชิงทราบแล้วครับ นายสิบเวรตอบงั้นเร็วๆเข้าหลวงรอนะสั่งอีกครั้งรถเขามาคอยอยู่หน้ากรมการที่หลวงรอนะถามนายสิบเวรดังนี้ก็เพื่อต้องการทราบว่าคำสั่งเรื่องพระยาทรงจะทำการฝึกซ้อมรบนั้นทราบทั่วกันหรือไม่ถ้าไม่ทราบก็จะได้แจ้งให้ทราบเพื่อจะสวมรอยคำสั่งนั้นได้ถนัดขึ้นทันใดนั้นหลวงรอนะก็นึกถึงเรื่องปัญหากระสุนปืนขึ้นมาได้ซึ่งหลวงรอนะไม่มีสิทธิสั่งการและไม่ได้มีคำสั่งให้เอากระสุนไปด้วยแต่หลวงรอนะเห็นสบโอกาสอาศัยช่วงชุลมุนจึงได้ถามนายสิบเวรว่า กระสุนปืนจ่ายให้ทหารแล้วหรือยัง ยังครับคำตอบจากนายสิบเวร เอ๊ะเมื่อวานเขาไม่ได้บอกไว้หรือหลวงรอนะแกล้งถามต่อนายสิบเวรได้ตอบว่าไม่ได้สั่งดังนั้นหลวงรอนะจึงแซงพูดว่าอ้าว คนที่มาสั่งสั่งบกพร่องเสียแล้วถ้างั้นเอากันเดี๋ยวนี้และเอากระสุนจ่ายให้หมด จ่ายได้หรือครับนายสิบเวรถามได้สี่ กระสุนนี่เอาไปเตรียมไว้อย่างนั้นเองวันนี้เขาซ้อมเหมือนจริงเราก็เอาไปอย่างนั้นแหละเมื่อเสสั่งอย่างนั้นผมก็ทำตามแผนการของหลวงรอนะที่เพิ่งคิดได้เดี๋ยวนั้นจึงประสบผลสำเร็จ ภาพนายทหารคณะราษฎร ยึดกรมทหารม้า พระยาพหลโยธินและหลวงสฤษดิ์ได้พิชิตคลังแสงสำเร็จและรถยนต์รถเกราะรถถังที่พระประสาทกับพรรคพวกไปจัดการนำออกมาก็แล่นออกจากโรงมาเป็นแถวแล้วพระยาพหลโยธินก็สั่งให้ทหารขนหีบกระสุนและปืนกลเบาขึ้นบรรทุกในรถจดหมดสิ้นเรียกได้ว่ากวาดอาวุธจนหมดเกลี้ยงทั้งกรม เพียงครึ่งชั่วโมงกำลังทหารม้าทั้งกรมรวมทั้งคลังแสงตลอดจนยานยนต์รบต่างๆได้ตกอยู่ในการยึดครองของฝ่ายผู้ก่อการโดยสิ้นเชิงความสำเร็จในขั้นตอนการเข้ายึดกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์นี้พระยาทรงบันทึกไว้ว่าการปฏิวัติขั้นแรกสำเร็จไปด้วยความราบรื่นและรวดเร็วเพราะเหตุไรกองรักษาการของทหารม้าจึงไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะเหตุไรยามคลังกระสุนจึงปล่อยให้พระยาพหลโยธินงัดคลังกระสุนและขนกระสุนไปได้ ทำไมนายสิบพลทหารของกรมทหารม้าจึงยอมปฏิบัติตามคำสั่งของนายทหารซึ่งมิได้เป็นผู้บังคับบัญชาของตัวด้วยความราบรื่น ทำไมนายทหารที่มาเรียงแถวอยู่ข้างหน้าผู้อำนวยการฝ่ายทหารหมายถึงพระยาทรงสุรเดชจึงรักษาความสงบเงียบปล่อยให้นายทหารนำทหารของตัวผ่านหน้าออกไปได้และในเวลาต่อต่อไปก็คงนิ่งเฉยเช่นนั้นไม่แสดงกิริยาหรือวาจาอันเป็นเครื่องหมายที่จะขัดแย้งแต่อย่างใดเลย เป็นเพราะนายสิบนายทหารเหล่านั้นเห็นด้วยในการปฏิวัติหรือ เปล่าเลย ทั้งนายทหารนายสิบพลทหารไม่มีใครรู้เรื่องอะไรตั้งแต่เกิดมาก็ไม่มีใครเคยได้เห็นได้รู้การปฏิวัติทำอย่างไรเพื่ออะไรมีแต่ความงงงวยเต็มไปด้วยความไม่รู้และข้อนี้เองที่เป็นสาเหตุสำคัญแห่งความสำเร็จ สำหรับพลทหารทั้งหมดไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะมีความยุ่งยากอะไรเขาทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาของเขาโดยไม่มีข้อโต้แย้ง
มันดีนะโอ้โหผมจะทำไม่เห็นหนัง เก่ามากเลย
เขาถูกฝึกมาเช่นนั้นและหากนายทหารอื่นมาสั่งให้ทำโดยอ้างว่าเป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเขาก็ทำเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวหน้าตา แล้วเป็นชิ้นเนื้อนะ
ทำไมเขาจะไม่ทำเพราะในชีวิตการเป็นทหารของเขาเขายังไม่เคยถูกเช่นนั้นเพราะฉะนั้นเขาจะรู้ไม่ได้เลยว่าเป็นการลวงในเมื่อเขาโดนครั้งแรก
ไม่น่าทำแล้ว ไม่น่าทำ
นายสิบแม้ว่าจะรับราชการมานานแต่ก็ไม่เคยโดนอย่างนี้เช่นเดียวกัน
เอาปืนมันผมไม่เรื่องเลย
ไม่สามารถทราบว่าจะมีบางคนคิดสงสัยและรู้สึกถูกลวงหรือไม่
ถ้าขโมยได้หมดเลยนะสวยนะผมจะไป
เพราะมิได้มีใครเอาใจใส่สอบสวนเรื่องเหล่านี้เพื่อเป็นบทเรียน
แบบว่า แบบอย่างด้านนะ
แต่นายสิบทุกคนทำราชการเพื่อเลี้ยงท้องและครอบครัวของตนสิ่งใดที่อาจจะเป็นความผิดกระทบกระเทือนความเป็นอยู่ของตนได้แล้วเป็นต้องไม่กระทำทีเดียวเมื่อต่างคนต่างไม่กล้าทำอะไรโดยกลัวผิดเช่นนี้ก็ไม่มีใครกล้าตกลงต้องทำตามที่คนอื่นเขาทำกันทุกๆคนเพราะคิดเสียว่าเขาทำกันทั้งหมดคงจะเป็นการถูกต้องแล้วหรือหากจะผิดก็ผิดไปด้วยกันทั้งหมด
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ร้องนะ
ข้อสำคัญก็คือเรื่องชนิดนี้ไม่เคยมีตัวอย่างมาเลยจึงไม่มีใครคิดดอตอกว่าตัวควรทำอย่างไรถึงแม้จะสงสัยอยู่สำหรับนายทหารก็มีส่วนคล้ายกับนายสิบพลทหารอยู่ด้วยแต่เนื่องจากมีการศึกษาสูงกว่าและมีความรับผิดชอบบังคับบัญชาทหารของตน
ผมให้เงินได้ยังศูนย์บาทให้ พี่หมาเช่นั้นนะ
จึงมีเหตุผลที่จะคิดไปได้ว่าพวกนี้อาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากขึ้นได้
งวดงวดนี้ก็
แต่นายทหารทั้งหมดรู้จักผู้อำนวยการฝ่ายทหาร
เออ ลืมลืมลืม
ส่วนมากได้เรียนในโรงเรียนนายร้อย
งวดนี้
ในสมัยที่ผู้อำนวยการฝ่ายทหารเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นจึงมีความเคารพและเกรงในฐานะผู้ใหญ่ซึ่งเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้พวกนี้สงบนิ่ง
เอาหกศูนย์ห้า ข้างบนข้างบนข้างบน
มุ่งสู่ลานพระบรมรูปราวห้านาฬิกาสามสิบนาทีแถวทหารจากกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ได้เคลื่อนออกมาจากกรม มาสมทบกับกำลังทหารจากกรมทหารม้าขบวนที่ออกจากกรมทหารปืนใหญ่เป็นขบวนยาวเหยียดประกอบด้วยรถยนต์รถยนต์หุ้มเกราะและรถถังกาเด้นลอยอีกราวสิบห้าคันกำลังพลราวสามร้อยคนเศษขบวนทั้งหมดเคลื่อนไปตามถนนทหารเลี้ยวขวาตรงสะพานแดงมุ่งหน้าไปตามถนนพระรามที่ห้าตรงไปยังลานพระบรมรูปทรงม้า
ร้อยคูณร้อย ก็ศูนย์ห้าศูนย์ห้าร้อยศูนย์ห้าร้อยหนึ่ง เอ้ยศูนย์ห้าศูนย์ห้าสองร้อย
ในขณะนั้นเองขบวนทหารได้ผ่านหน้ากองพันทหารช่างเห็นทหารกำลังฝึกอยู่ที่หน้ากรมพระยาทรงสุรเดชได้ปรารภขึ้นว่าเอ
ข้างล่างข้างล่างไม่เอา
พวกนี้มันทำไมยังไม่ไปกันล่ะเจือหรือไปจัดแจงหน่อยเจือหมายถึงหลวงรอนะ
โอเคครับสวัสดีครับ เฮ้ยไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
หลวงรอนะกระโดดลงจากรถคนเดียววิ่งเข้าไปในกรมทหารช่างเหลือบไปเห็นหลวงวรนสริตอันสิงควิพาทกำลังคุมทหารฝึกอยู่จึงยกมือโบกและตะโกนบอกหลวงวรนว่าเฮ้ย
ได้เลยก็ก็ก็
หลวงวรนเอาทหารมาขึ้นรถเลยหลวงวรนกำลังงงไม่ได้สั่งการอันใดหลวงรอนะจึงบอกย้ำไปอีกว่าบอกทหารขวาหันเลย
กินข้าว
ทำให้หลวงวรนซึ่งคาดการออกแล้วว่าผู้ก่อการลงมือกันแล้วจากนั้นจึงสั่งทหารช่างมาสมทบกับผู้ก่อการ แล้วขบวนก็เคลื่อนต่อไปเมื่อขบวนเลี้ยวขวาที่หน้าวัดเบญจ แล่นต่อไปตามถนนศรีอยุธยาหยุดลงที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า ทหารทั้งหมดลงจากรถแล้วตั้งแถวเข้าประจำที่ มีผู้บังคับบัญชาเรียงรายประจำอยู่ครบ ขณะที่ลานพระบรมรูปทรงม้านั้นนอกจากมีแถวทหารเรือของหลวงสินธุและหลวงสุภชลาศัยแล้วยังมีแถวนักเรียนนายร้อยของพระเฮี้ยมใจหาญพร้อมด้วยครูอาจารย์และหน่วยทหารราบจากกองพันต่างๆที่พระยาทรงได้นัดหมายไว้ก่อนแล้วภายหลังที่กำลังทหารส่วนใหญ่ของคณะราษฎรได้ไปถึงแล้วก็ได้มีทหารอีกหนึ่งถึงสองกองพันตามมาสมทบอีกในจำนวนนี้มีกองพันของหลวงวีระโยธา
ไม่ได้ วินวินมอเตอร์ไซค์ก็กดคนหน่อย อ้าวถ้าเกิดผู้โดยสารไปสาม
ถวิลสิริศักดิ์รวมอยู่ด้วย
สองคนเนี่ยผมจะเอาหมวก
เป็นอันว่ากองทหารหน่วยต่างๆได้พากันไปชุมนุมณลานพระบรมรูปทรงม้าตามนัดหมายโดยพร้อมเพรียง
แล้วผู้โดยสารบางคนก็ไม่อยากจะใส่หมวก กลัวเหม็นไง กลัวหมวกสกปรก
ภาพ เหล่าทหารที่มารวมตัวกันบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเพื่อชมการฝึกยุทธวิธีทางการทหารแผนใหม่ตามแผนของฝ่ายคณะราษฎรที่ไม่มีกำลังทหารที่แท้จริงอย่างเพียงพอ
ก็จริงอะว่าหมวกมันนะ โอ้โห แล้วพ่อกับแม่ใส่ ยกกัน
ประกาศคณะราษฎร ทหารที่ประชุมอยู่ณลานพระบรมรูปทรงม้าส่วนหนึ่งประกอบไปด้วยนักเรียนนายร้อยจำนวนสี่กองร้อยกับนักเรียนนายดาบอีกหนึ่งกองร้อยรวมห้ากองร้อยทหารม้าจากกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ ทหารสื่อสาร ทหารช่างจากกองพันทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์ ทหารปืนใหญ่จากกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ ทหารราบราวสามกองพันคือจากกรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์หนึ่งกองพันจากกรมทหารราบที่สองหนึ่งกองพัน ซึ่งทั้งสองกองพันนี้พระยาทรงได้นัดหมายไว้กับผู้บังคับกองพันไว้แล้ว กับทหารราบจากกรมทหารราบที่สามซึ่งอยู่ติดกับกองพันทหารช่างซึ่งพระยาทรงไปเรียกเอามาในเช้าวันนั้นเองอีกหนึ่งกองพันและทหารเรือจากกองพันพาหนะ นาวิกโยธิน อีกราวสี่ร้อยคน สำหรับทหารเรือนั้นได้มาถึงก่อนเป็นกลุ่มแรก และขณะที่กำลังทหารบกส่วนใหญ่ซึ่งนำโดยพระยาทรงเข้าไปถึงนั้นหน่วยทหารเรือก็ขยายแถวยึดพื้นที่ ปิดถนนราชดำเนินอันเป็นเส้นทางเข้าสู่ลานพระบรมรูปทรงม้า หันหน้าไปทางสะพานมัฆวานพร้อมประจันบานกับฝ่ายตรงกันข้าม ทหารเหล่านี้ตั้งแถวหน้ากระดานทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของพระบรมรูปทรงม้า หันหน้าเข้าสู่พระบรมราชานุสาวรีย์ โดยมีนักเรียนนายร้อยและนักเรียนนายดาบอยู่แถวหน้าสุด นอกจากนั้นได้ตั้งแถวอยู่เรียงรายถัดออกมาตามลำดับ และตามแถวทหารทุกเหล่ามีผู้ก่อการไปควบคุมประจำอยู่ครบ
ไม่เคย
รถเกราะรถถังทั้งหมดในการควบคุมของนายทหารผู้ก่อการเรียงรายปิดล้อมลานพระบรมรูปอยู่ด้านนอก
ไม่ มีเบื่อ เยอะ
ปิดเส้นทางที่มาจากถนนศรีอยุธยา
เยอะ
ทั้งทางด้านวัดเบญจและทางด้านวังปารุสกวัน
หน่อยแล้วไม่อั้นเลยซื้อได้หมดทุกตัว
เมื่อพร้อมแล้วพระยาพหลโยธินจึงประกาศเชิญนายทหารที่ไปชุมนุมกันอยู่ณที่นั้นว่า
เดี๋ยวออกวันนี้อ่ะ พรุ่งนี้นึกจะซื้ออะไรซื้อได้เลย
นายทหารสัญญาบัตรเชิญมาที่นี่ พระยาพหลโยธินไปยืนอยู่ที่กลางลานพระบรมรูปทรงม้าซีกด้านตะวันออกระหว่างพระราชานุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้ากับสนามเสือป่า โดยมีพระยาทรงยืนกำกับบทอยู่เบื้องหลังอย่างใกล้ชิด ในมือพระยาพหลโยธินถือกระดาษแผ่นหนึ่ง ซึ่งพระยาทรงเป็นผู้ยื่นส่งให้ ทุกคนนอกจากผู้ก่อการบางคนเข้าใจว่า พระยาพหลโยธินกำลังจะได้ชี้แจงการฝึกซ้อมรบในวันนี้ นายทหารพากันไปรวมกลุ่มยืนเรียงรายเป็นรูปครึ่งวงกลมอยู่เบื้องหน้าพระยาพหลโยธิน
นี่ผมก็ไม่
ถัดออกมาเป็นแถวของผู้ก่อการทั้งทหารบก และทหารเรือยืนเรียงรายคุ้มเชิงอยู่เตรียมพร้อมอาวุธขึ้นมาต่อสู้ทุกเมื่อหากมีการขัดขวาง แล้วกระดาษในมือของพระยาพหลโยธินแผ่นนั้นก็ได้ถูกนำออกมาอ่านด้วยน้ำเสียงอันสั่นแตกพร่าจนสังเกตเห็นได้ชัด และในวินาทีนั้นเองบรรดานายทหารทั้งหลายที่ไปชุมนุมกันอยู่ณที่นั้นก็ถึงแก่อาการตะลึงงานงุนงงไปตามๆกันหมดเพราะถ้อยคำที่พระยาพหลโยธินได้อ่านออกมานั้น มันหาใช่คำสมมุติเหตุการณ์ในการฝึกฝนอย่างที่คาดคิดกันไม่ กลับกลายเป็นคำชักชวนให้ร่วมกันปฏิวัติ
เขาจะไม่รับ
กบฏ ซึ่งมีใจความสำคัญว่าบัดนี้คณะราษฎรอันประกอบด้วยทหารบก ทหารเรือและพลเรือนได้พร้อมใจกันเข้ายึดอำนาจการปกครองไว้แล้วโดยเด็ดขาด เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยเยี่ยงนานาอารยประเทศทั้งหลาย และอื่นๆ